ครบวงจรปลา
นี่จะฟังพี่น้อง
กับสบายดีค่ะพี่น้องมาพอๆกันอีกแล้วบ่ได้ไป
วงจรมอง
อย่าเด้อเขาย้ำมาใกล้ๆก่อน
ไซเด้อ มื้อนี้อยู่หวยเบิดมือ
โอ้กลางคืนเขาสิบ่นอนเขาสิมายามมองเคยโต
<laughs> ซับปนีมาน้ำมื้อนี้ นี่สาวสุปนีไอ้บาง
ตาเอาไปดีเฮ้ย ไปดีพี่น้อง
ไอ้บางกับมามื้อนี้
เอากำลัง
แล้วจะไปตาก็
จะมาถอดทอนบทเทียน
ไอ้บางมื้อไหนก็มาหงกงนี่นั่นเรื่องข่าวเรื่องข่าวอะไร
อยู่ในตาพังปลานะมันล่วงคัก
โอ้ยมันก็เรือแต่เนาะ
เรื่อง
อีหลี
ปลาขาวเนาะ
ข่าวเรื่องข่าว
เคยโตเลย
อันรอบสามพี่น้อง อันนี้คือรอบที่สาม
จักคืออะไรในยามมื้อนี้นะ
รอบที่สามรอบเศร้าๆเพิ่นมาคนเดียว แล้วก็รอบสองสจิวมานำรอบสามมีสาวสุปนีนักร้องมานำสาวนักร้องมานำมื้อนี้
ได้ไปแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเลย สาวนักร้องมาให้สิมานแล้ว
กลางแบบแถวนี่ก็จักว่าถือหน่อยบาง <laughs> กลางเข้ามาในนี้เนาะมองหน่อยนะเนาะ
สองเด้ง อืม
มันสิไปทางใดป่ามันก็ลอยอยู่แถวนี้แหละ
มันหลายโมเอาโมสองด่าง
มองลาย
สองด่างเข้ากันเลย
เด้งยังแหนมเจ้านะ
เจ้าพอได้มองมาแต่ใส่
ปะเด้งยังกับยัง
ถือได้ค่ะ
บ่สั่งเอาแน่น
หรือของเออในหันนะมันเคยของเนาะ
เด้งอะไร
เพราะมันเป็นอันนี้ได้พี่น้องตะกี้นะเป็นหิน ที่เรามาถ่ายเพลงอยู่เนาะจิ้วเนี่ยบางเนาะ
หินสูงเลย
หินสูงพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ
แต่แต่ว่าตอนนี้ไม่มีหินแล้วไม่มีหินแล้วพี่น้องเพราะว่า
มันมีหิน
น้ำมันขึ้นหลายแล้วตอนนี้นะ
ได้มาแล้วตอนนึงพี่น้องจ้า
โหลดนะหาน้ำนะ
เนาะ
น้ำโหลดนะหาเบิ่งแม่การหยานะ
เออ น้ำมันลงแล้ว
ลงประมาณ
น้ำลงแหละปลามันจังแล่นลง
ลงกับลงบ่หลายเนาะ
จักตอนมองนะ
สาม
ลงกับลงบ่หลายเด้อพี่น้องน้ำนะอันนี้เป็นธรรมยามรอบสาม รอบสุดท้าย
เด็กตัวหนึ่งพี่น้องจ้า
มาเบิ่งว่าซาปนีมาสิมานบ่พี่น้อง
รอบที่สามเลย
สิมาน
แห้งมาเลยรอบที่สาม
สิมานอยู่บ่คะ <laughs> สิมานคือสาวจิ๋วมาอยู่บ่ผู้สาวนี่มานแฮง
ตาจิ้วมาเมื่อเช้านี้ ภาคกิลีพี่น้องเลย
<laughs> เต็มมองอายาเนี่ยมาเลยเฮ้ย น
เต็งกำลังหลุดน้ำป่าเฮ้ย
ี่ อ่าซาปนีกำลังรุ่นตอนนี้นะ
ไปตะลอยอยู่น้ำนะ สบายดีเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวจากนั้นเขาก็สิพากันหลินน้ำพี่น้องเย็นเย็น เฮ้ยมันมานเลยเด้อค่ะซาปนีมาให้มันมานเลยเด้อให้เต็มมองอายะ
ตื่นเต้น พอนเอามากลางยังได้หักพายุสิเข่าดอก
บางนะ
เออ
เอามาน
ไปแล้วอันซื้อแล้วดังหนึ่งก็น่าของค่ะกำลังมา เจ้ายามเทิงหอดหลุมอยู่นี่
มันเลิกสำใด
อืม
อ๋อไม่ได้เลิกได้เพาะนี่นะ
บ่เลิก
เป็นมองเด็ก
มองเด้ง มันกระเด้าใส่ตัวนั้นเด้าใส่ตัวนี้เนาะ
เด็กมองดาวมานเนาะมองดาว
เออ
ขนาดปลายังมักเด็ก
ปลาก็ยังมักมองเด้งมองเด้า
ก็เจ้าหอบมองขึ้นเจ้าแซ่มันบ่ได้ <laughs> เด้อตัวได้ผู้เดียว
บ่ได้แล้วแต่เคยโตพอมองแล้วมันมองเด้งมองเด้าอะนะ
ไปหาล่วงใหม่พญาสลีทางล่วงกุศสา
ไปอีกเลย
เอาพิธารักษา
หอบมองขึ้นว่าไง
พ่อ เจ้าเบิ้งเนี้ยมองนะมันเป็นสองตาตาใหญ่กับตาน้อย
อืม มันคือสองดวงของสองด่างมองสองด่างอยู่นำกัน
อื มฮันเด็ขางหนึ่งน้อยขางหนึ่งใหญ่
เด้งที่ตองกับเด้ง
กิโลเนาะ
อ่าแต่พ่อมันยังถือพี่น้องเอ้ย
มองกิโล
มองกิโล เขาไปภูเขาได้มันวะตัวใหญ่มองข้างข้างใหญ่ดิ
จะจิ้วถือหอดกระตา
เขามาแล้วมาติดหัวตัวน้อยมันมีสอง สองตาเลยพี่น้อง มันสิเป็นบ่มีไผได้ใส่น้ำ
จับจับไปนะ
เบิดแล้ว
จับเห็นวิทย์ตัวนั้นนะ
บ่มีไผได้ใส่น้ำ
เห็นอะไร
มันเกาะกัน กดดึงออก
จักมองจะได้เป็นตัวใดนี่เป็นตัว
หัวสอดไง
ผมเราดูอยู่ก็เฒ่าสวยนี่
ยึงขึ้นด้วย
แฟนเอิดเติดเนาะเว้ย
หญ้าแล้วก็ปลูกได้เบิดถูกบ่
ยึงขึ้นด้วย เบิดแล้ว
บ่ได้ดิ
บ่ได้ไปใหญ่สีดูช้าง
ยัง
เอ้ยสัปปนีสิมานอยู่บ่พี่น้อง
บ่ได้สองตัวเด้เฮ้ย
อิ้ว
ได้สองตัวแล้ว
ปานนี้ต้องมาแต่เช้าเด้อจังคักรอบเช้าเองบ่ได้มาลาพอเองอยากไทกา
โอ้ยเองให้พักผ่อน
ตัวนี้ ตัวนี้แล้วมื้อเช้านี่เองรุ่นนั้นอันปลาอุ้งปุ้งปลางามงาม
นี่มานมานมาน ปลาอันนี้งามอีหลี
ท้องเฮ็ดอุ้งปุ้งอยู่พี่น้อง
อ่าพี่น้องปลาอันนี้คักเลย
มาหุงไม่ใช่นวลน่ะ
มาแล้วค่ะสองแล้ว
เป็นเสยหนะสี่หน่วย
เฮ้ย
เด้
มาหงไม่แย่นวลบ่โอ้ยกับบาป
อ่ะ เหลือเท่านี้แหละ
มูลไม่แย่นวล
มือเรา
นู่นนี่นู่น
สี่มือแล้วเออ
เหลือสามหน่วยกระโปดอยู่
ใครเป็นแล้วอยู่แปลนบ่แล้วแถวนี่เป็นกงหุงบ่แล้ว
ผักเอลี่ลวงมองนะ หันในบางนั้นเราบ่มีเหือคันลงไปใส่ก็ลอยเอา
เฮ้ยเฮือหน่อยคือบ่เอาเขามา
เหือหน่อยก็ยามรอบ เหือหน่อยตัวเดียวยามรอบ
เออ
ที่นายังชื่อเฮ้ยลำหนึ่ง
เงินจะเฮาซื้ออีกลำหนึ่งไว้ใส่รอบไทยเออมาเช้าเมื่อน่ะได้ปลาซ้ำนี่แต่ปลารอบเพิ่นนะ
เฮือหน่อยซ้ำนี่แล้วพอดีเขาหวยเนาะ
ตัวเดียวปิ้งญาติกันกินกับยายแก้ว
พายในกัวโตนะเฮ้ยพายเฮือให้เราแน่
เอามา
บ่
อยากพายอีหยัง
ชักเกิด
มันไปเองเออ
ใบบอกคุณจิเหรอ
ฮะ
หึใบบอกคุณจิเหรอ
พุทธิรอนี่นะบนเตรียมยังบ่ได้มี
นานนานมาอีกแล้วพี่น้อง
ได้อีกแล้วมันมัน เอ้ามันมาหมองใหม่อีกบ่นี่นะเลาะตัวใหม่อีกบ่มองน่ะ
นานผูนมันข้างแล้วมองนะเคยโต
อ๋อเคยมองเจ้าข้าง
คงแนวมันใกล้กันกระเดาะคือมองนั่นนะ
เออบ่ว่า
นี่เป็นชีวิต
บ่ว่ามองดังเดียว
บ่แล้ว
คนละดัง
คนละดังดังใหม่เลย
เอ้า
ไหนดังไหน
ป้าจะพอจังถือป่าพี่น้องนี่ มองแล้วไกวกันอยู่
บ่ถือตัวหนึ่งก็ถือบ่ถือมองตัวหนึ่งก็ถือมองตัวหนึ่งหน้านี้ <laughs> ลอดมองตัวหนึ่งก็ไปลอดมองตัวหนึ่งอันนั้นก็แม่น
แน่นะเฮ้ยจ้ะ แม่นมันลายพี่น้องมองลายแล้วเฮา อาศัยว่าอัน
อะไรมื้อเช้านี่น้ำมันมันมันอันนั้นล้นลงกว่าเช้านี่ได้น้ำนี่
ก่อนนะเคยโตแล้วสิได้นะ
น้ำลด น้ำลดกว่ามื้อเช้านี่ได้นี่
เคยโตเราย่างไว้เรียบร้อย
มองด้านนี้นะใครเป็นคนสูง
เนี่ยไปแล้ว
เอาแม่นบอกตัวใหม่อีกบ่นี่
อืม
เห็นบ่มันถือโดนนะมัน
นี่ได้อีกแล้วพี่น้อง
มันถือเฮิงแล้วมันอันนั้นเห็นบ่
เออถือเครื่องแล้วมันซ้ำเขาแล้วน้อยต้องคอยยามอยู่เรื่อยๆสั่นละเน่าเลยนี่
เออ เออ จังว่าถ้าคงแล้วว่าอย่ายามอย่าเฮิงเลยเด้อสู้เราอ่ะตัวมันอย่ามันเน่า
อืม แมลงออกไปนอนแล้วแมลงนี่
อย่ามันเน่า
แมลงไปนอนพี่น้องแน่เริ่มได้แล้วได้พี่น้อง นี่มันคือกันเด้อจ้านี่ สองสี่หาตัวแล้ว มันมัน ลงสัมผัส
คนเก็บ
ยามมองตัวจริงนะ
ใส่ห้องหามเลย
รอบเศร้านั้นคือโตได้นั้นก็ยังบ่สู่รอบมันเศร้าจิวลงมาก็คือโตนะรอบสองนะ
รอบที่สองนะบอย
สามสิบห้าโต มันถึงมองลังมองดางเดียวมองมองดางอื่นมันก็ได้บ่หลายๆเด้
คือร่างแล้ว
ถึงดังใด
ดางผู้
ดังเทิง
ดังโต
ดางแรกเลย
ร่างมองเก็บ
มองเขายามนะเห็นบ่ได้หลายโตได้หันนะ
เออ
แม่นอยู่พอปลา
ปลามันกลับ
มันมันอยู่ล่วงหนาเนาะ
ปลาอ่วยลง
ปลาอยู่ล่วงหนาได้พูดเมื่อกี้นี่ได้อยู่หันเลยเนาะจัก
อืม
อืม
โตว่าสี่หาโตได้เนาะ
พอปลามันลงหนามัน
สองสองสี่หกเจ็ดโตพี่น้อง
เออมาได้ในนี่สองเนาะ
หันปลาขึ้นมันถึงทางที่
แม่น
เอออันนี้ปลาลงมันละถือทั้งนั้น
ปลากลับลงแล้วเพราะว่าน้ำลด
ขากลับ
น้ำลดเด้เห็นบ่
กลางตัดเลยมันทำไง
อืมเจ้าคือบกลางตัดตัวนี้นะ
ร่วงหนึ่งพอน้ำมันลง
ไหน
กลางตัดเลยนะ
นี่เจ้าคือบกลางตัดในนี่นะ
มันหก
ฮะยกแห้งบ่
อืมเกาะ
ยกแน่เฮ้ยมองกอบ่ยัก
จกใส่
ยาวไหม
บุจักหมองจกนะ
ไป
โอ้เย็นเด้
นั่นแหละยังว่ามีแต่อยากลง
<laughs>
อ้าเต็มเบอร์โทรศัพท์ฉันนางอันนี้ เต็มหน้าจอฉันน่ะสิคะเธอ
เฮาลาบักเดือขึ้นมาบ่บ่ได้อันตามหมดหัวจิงไข่
แม่นว่าหมองเดือกินเลย
อุ้ยแซ่บกระดอก
ไปมาตำไป
ตามหัวจิงไข่กินปะ
ไป
สิไปหา <laughs> สิไป
บ่ต้องไปคุดดอกที่หลอก
<laughs> บ่แล้วจังไปหาเอาเขาบ่
บ่ตำ
เขาก็ได้กิน
เออ
ขึ้นเราไปคุดเลยก็แล้ว
หากินเขา
เด้ก้อยปลายังเต็มอยู่เขาจงไว้
ยังอยู่ก้อยปลาน่ะโอ้ยสิไปหากินก้อยปลาผู้ เออกินแล้วเอามาห้ามเมื่อเลย
ไปไหนไหม ฮันเดฮันเดถือเลยเฮ้ยปลากระเลิดเฮ้ย ปลากระเลิดถือปลากระเดิด
มองหน่อยทำนี้นะ
ฮันเดเอาบ่แม่นนะ
เออมองน้อยก็นี่ประมาณนี้แหละบางคนได้แต่ปลากระเดิดมา
เองน่ะตากแห้งเอง ได้ดำโตสองโต
หิวหวานเหือเขาห่ม แม่น้ำนะ มันลวงดีค่ะกิลี
เออเออ
อันนี้ก็สวนอันพ่อใหญ่อัน
วันนี้เช้าจิ้วสิเอาเหือไปหาจิคุดจิหล่อได้พี่น้องมาเนี่ย
คุณจะรอได้สิมากินต่ำ
ฮะ เขาคุดอยู่หันแล้วบ่เลยจะไม่หับเขาบ่
เออมีคนคุดพอแหง
พอนใหม่คุดกับมัน
มีคน มีคนคุดพอแหง
กับมันพ่อน้องเมย์
กระเทียกเมื่อยบ่
ฮะ
กระเทียกเมื่อยมีคนขุดพอแห้ง
หัวอย่าละคองเนาะ
คล้องเฮ็ดหยัง
เขาจะถือโทรศัพท์ไปนำอยู่บ่วะ
ไปจิคล้องเฮ็ดหยัง เราหูว่าเขาถ่ายคลิปยามป่า
ถ้าอันก็บ่เฮิงปานนั้นดอกเราก็สิว่า อันตอนมายามก็เคยโตนไปยามไปยามกลับก็ก็ได้
แล้วก็มือไม่ก็จะตั้มก็
ห่วย
พูดไปมันห่างไปเขาจะได้หิ้วน้ำมันที่
เออน้ำยังยังโตบ่
น้ำที่
โอ้
เอา
น้ำ
ว่าเลยนะ
เอาเออ เขาก็สิคล้องแล้วสเนาะ
จอดนี่นะเคยโต
นี่ขึ้นนี่
จิ้วจะเหือไปหรอ
อืม
มาเอาก่อนมาเอาเครื่องก่อน
จอดนี่แหละ
จะจื้อเสียเอาเหือไปคุดจิหล่อแล้วพี่น้องคะ ยามรอบสามพี่น้องกระมานอยู่บ่ได้หลายเป็นไดพ่อปิ้งนะพี่น้องคะ โอเคแล้วพี่น้องมาเนี่ยซิวเขาจบคลิปไว้สนิทสกอนเด้อพี่น้องเอ้ยสิเฝ้าไปหาคุดจิหล่อจิมันกับบาดนี้พี่น้องเอ้ย
หลายอยู่ดอกจิหลอกก็ได้น้ำท่วมหัวมันอยู่ดอนกลาง
หากิน ไปหากินเบิดมื้อมื้อนี้แล้วก็
เอาปลาใส่นี่
คุดจิหล่อแล้วก็มีแผนว่าสิหาเห็ดปวกน้ำเด้อพี่น้องมื้อนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อบ๊าย
อืม
นี่เอาอัน
บาย
อ่ะ ถ่ายเต้งมาเนี่ยเอากล้องนะ
หาลักมาใส่กับตัวนี้ห่ม